เสด็จพ่อเดี๋ยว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 พี่คะ
เอ้ย เดี๋ยวพ่อพ่อขึ้นไม่ไหว
ตายแล้ว เอาเรี่ยวแรงไปไหนหมดไปคะเสด็จพ่อ
โอ้โห โอ้ย
โอ้ยตายแล้ว
ตัวมันหน่อยเดียวหนักอะไรมาวะเนี่ยฮะไหนพอเช็คดูดิว้าย
เสด็จพ่อ
เหนื่อย พ่อพาใครมาเนี่ยหนูดูที่เล่า
ไหน โอ้
เออ
ย ตายแล้ว นี่ขวัญฟ้าเดี๋ยวพี่คะ
เพราะฉะนั้นแล้วหมดหน้าที่ของพ่อพ่อขอตัวนะลูกนะ
เออ เสด็จพ่อ แล้วพาขวัญฟ้ามาแบบนี้ แล้ว มันต้องทำไงต่ออะเบคะ
อ่ะ
หม่อมฉัน หม่อมฉันยังไม่เคยอ่ะ
ไม่เคย
องค์หญิงเพคะ ถ้าองค์หญิงทำไม่เป็นให้หม่อมฉันทำแทนเลยเพคะ
โอ้โหเออนี่ให้แม่นมทำให้ดูไหมระดับปริญญาเอกเลยนะลูกนะ
ไม่ต้องอ่ะ
นี่เชื่อพ่อสิผู้หญิงผู้ชายอยู่ด้วยกันเดี๋ยวธรรมชาติมันก็พาเราไปขอให้มีความสุขมากๆเกิดอะไรขึ้น
อืม
ร้องเรียกพ่อดังๆนะลูกนะ
หม่อมฉันนี่หม่อมฉันจะเสียตัวแล้วเหรอเพคะ
เออทำตัวทำตัวให้ดี happy happy เลย happy
เด็กพ่อ
ไปลูกไปไหนก็หลวง
ตายแล้ว นี่ไม่คิดไม่ฝันเลย ผู้ชายที่หญิงหมายปอง จะมาอยู่ตรงหน้าหญิงแบบนี้ และเราก็ไม่เคยมาก่อนเลยดูสิทำยังไงเนี่ย เออเดี๋ยว ขอสัมผัสนิดนึง ไหนดูสิโอ้ย แหม เนื้อแน่นปักเชียว จะทำยังไงเนี่ย ลงทางยังกลับบ้านได้ หลงรักปักใจ กลับไม่ได้ แน่นอน ตายแล้ว สร้อยสุนทรีไม่เคยเลยค่ะรู้สึกว่าเขินอายจังเลย ขวัญฟ้าจ๋าอุ๊ยตายแล้วเพิ่งรู้ว่าเนื้อตัวผู้ชายนี่มันนุ่มนิ่มบางที่มันก็แข็งปักไปหมดเลย ขวัญฟ้า อุ๊ย อะไรคะ เกิดอะไรขึ้นคะมีใครแอบถ่ายคลิปหรือเปล่าไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะ ขวัญฟ้า หญิงสร้อยสุนทรีเนี่ยมีใจให้กับเธอ หญิงอยากจะรู้นะ ว่าขวัญฟ้าน่ะ อยากจะตอบรัก จะตกลง ว่าจะรักกับหญิงหรือเปล่า ฮะขวัญฟ้าจ๋า ขวัญฟ้า เจ้าเมียอังกฤษ อังเค อังกฤษอังเค อังกฤษอังเค อังกบอังกฤษอังกบ อ่ำปรื๊ดอ่ำจบโอ้ยโอ้ยตายแล้วเขาชูนิ้วขึ้นมาว่าอ่ำเค้ก น่ารักจังเลยอ่ะ ขวัญฟ้าจ๋า ขวัญฟ้าจ๋า ให้หญิงกอดหน่อยนะ ดูสิจะทำยังไงดีเนี่ยขวัญฟ้าจ๋าขอหญิงขอ ขวัญฟ้าให้หญิงจูบ ทำไมอะรูปร่างหญิงมันแบบไม่มีอารมณ์เลยเหรอ ฮะ ตายแล้วแบบชัดเจนอะไม่มีอารมณ์เลยมาไม่ต้องกลัวนะจ๊ะหญิงรักขวัญฟ้าเธอจะเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดหญิงรับรองได้เลยอยากจะได้อะไรบอกหญิงเลยนะ
สำหรับค่ำคืนนี้
ขวัญฟ้าจ๋า
สร้อยสุนทรีมีความสุข เมื่อได้อยู่ใกล้ขวัญฟ้า ฤทธิ์ของยาเริ่มอ่อนลง ความรู้สึกกลับคืนมาบ้าง
พี่รามา พี่ฟ้าปวดหัวจังเลยพี่ พี่รามา โอ๊ย
ชักเริ่มสงสัย
พี่รามา
เหมือนมีอะไรมาทับร่างของตัวเอง
พี่รามา ขวัญฟ้าเป็นอะไรก็ไม่รู้พี่
รู้ว่าเป็นสร้อยสุนทรีถึงกับตกใจ
เสียงอะไร
ตายแล้วเสด็จพ่อ
ฮะ สุนทรี
เสด็จพ่อ
นี่อะไรกันเนี่ย สร้อยสุนทรีลูกพ่อเกิดเรื่องอะไรขึ้น
เสด็จพ่อ
ฮะ
ผมฉันไม่ยอมนะพี่คะ
หมายความว่ายังไง
ขวัญฟ้านะสิพี่คะ ลงมามาจากไหนก็ไม่รู้ ขึ้นหาหม่อมฉันถึงในตำหนักเลยพี่คะเสด็จพ่อ
เจ้าขวัญฟ้า
ไม่ใช่นะพี่ยะค่ะ
ตายแล้ว
ขอเดชะ
เสียหายหมดแล้ว
กระหม่อมฉันจำได้ ว่ากระหม่อมฉัน ทูลลาพระองค์กลับบ้าน แต่ว่าหลังจากนั้น กระหม่อมฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงก็ไม่รู้พี่ยะค่ะ
เจ้ากล้า
กระหม่อมฉันไม่มีทางทำเรื่องแบบนั้นแน่นอนพี่ยะค่ะองค์เชียงของ
เจ้ากล้าทำเรื่องแบบนี้
กระหม่อมฉันมั่นใจ
และยังไม่กล้ายอมรับอีก
กระหม่อมฉันไม่ได้ทำจริงๆพี่ยะค่ะ
จะไม่ทำได้ยังไง
ถึงอย่างไรก็ตาม ลูกสาวเราเป็นฝ่ายเสียหาย
ใช่
เรื่องนี้เจ้าต้องรับผิดชอบโดยการที่เจ้า ต้องแต่งงานกับลูกเรา
ขอเดชะ กระหม่อมฉันแต่งงานไม่ได้พี่ยะค่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่ากระหม่อมฉันมีเมียแล้วพี่ยะค่ะ
ฮะ มีเมียแล้ว เขามีเมียแล้ว ไม่เอาเนาะ
มีเมียแล้วหนูก็จะเอาอะ
เฮ้ย ไม่เอาดิ
จะเอาจะเอามีเมียตั้งกับอะไรยังไม่รู้เลยนะ
เอางั้นล่ะ
เอาสิ
เอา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 เดี๋ยวพ่อจัดการให้
ได้อยากได้
มันเป็นธรรมดาของผู้ชายที่หน้าตาดีและมีฝีมือ ฉันไม่แปลกใจอะไรเลย แต่สิ่งที่ฉันอยากรู้ในเวลานี้ ผู้หญิงที่โชคดีที่สุดคนนั้นเขาเป็นใครกันเนาะ
เมียของกระหม่อมฉันจะมีชื่อว่านวลจันทร์ ตอนนี้ นวลจันทร์กำลังตั้งท้องอยู่ด้วยพี่ยะค่ะเป็นเฉลยอยู่ที่เชียงของพี่ยะค่ะ
เป็นนางเฉลย
ใช่แล้วพี่ยะค่ะ
<laughs> ก็ดี ในเมื่อฉันรู้แล้วก็ดี เพราะฉะนั้น ฉันจะสั่งให้ทหารของฉัน ปลดปล่อยเมียของขวัญฟ้า ให้หลุดพ้นจากการเป็นเฉลย ข้อสำคัญที่สุด
จริงเหรอพี่ยะค่ะ
ฉันจะพระราชทานแก้วแหวนเงินทอง เมียเจ้าอยากได้สักเท่าไหร่ ฉันให้ได้ตามที่ใจต้องการ
เสด็จพ่อ
เป็นพระมหากรุณาล้นเกล้าล้นกระหม่อมพี่ยะค่ะ ที่องค์เชียงของ เมตตาครอบครัวของกระหม่อมฉันขวัญฟ้า ถ้าหากว่า นวลจันทร์ได้รู้ข่าวดีเรื่องนี้ เมียกระหม่อมฉันต้องดีใจมากแน่ๆเลยพี่ยะค่ะกระหม่อมฉันจะรีบนำข่าวดีไปบอกให้นวลได้รู้เดี๋ยวนี้เลยนะพี่ยะค่ะกระหม่อมฉันกราบทูลลาพี่ยะค่ะองค์เชียงของ
ช้าก่อนขวัญฟ้า ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อเจ้า แต่งงานกับลูกสาวเราเท่านั้น
แต่งงานเหรอพี่ยะค่ะ
ก็ใช่เดี๋ยวสิจ๊ะ ยังไงก็ต้องแต่ง ฉันไม่แต่งไม่รับผิดชอบได้ยังไง
ขอเดชะพี่ยะค่ะ องค์เชียงของ ชีวิตนี้ของกระหม่อมฉันขวัญฟ้าเกิดมา การที่กระหม่อมฉันได้ใช้ชีวิต อยู่กับเมียอยู่กับลูก อยู่กับพี่ชายของกระหม่อมฉัน ถึงแม้ว่าครอบครัวของกระหม่อมฉันจะต้องลำบากยากจน แต่กระหม่อมฉันก็มีความสุขมากพอแล้วหรอพี่ยะค่ะ ถ้ากระหม่อมฉันจะต้องแลกทุกอย่าง เพื่อความสุขส่วนตัว กระหม่อมฉันขวัญฟ้า กระหม่อมฉัน ขอลาออก จากการเป็นแม่ทัพแล้วกันพี่ยะค่ะ
พ่อ
ไอ้เท้าคำลือ
คนเจ้าค่ะ
เล่งไปตับตุยนวลจันทร์ แล้วนำมาถวายกูเดี๋ยวนี้
ช้าก่อนพี่ยะค่ะ กระหม่อม กระหม่อมฉันยอมแล้วพี่ยะค่ะ
ยอมแล้ว
ไว้ชีวิตลูกเมียของกระหม่อมฉันด้วยนะพี่
เสด็จพ่อ
คน
ยะค่ะ
ชายขวัญฟ้าก็ต้อง
ขวัญฟ้ายอมแล้วพี่
ขอให้มีความสุขมากๆนะลูกนะ พูดเท่านี้มันก็สิ้นเรื่อง เพราะฉะนั้น วันรุ่งพรุ่งนี้ข้าจะจัดงานอภิเษกสมรสระหว่างเจ้าและสร้อยสุนทรี
เสด็จพ่อ
ไว้ชีวิตลูกเมียของกระหม่อมฉันด้วยนะพี่ยะค่ะ
ซึ่งคำลำลัดพระองค์ก็เดินจาก
กระหม่อมฉันยอมแล้ว
ดีใจบอกฉันยังไง
อย่าฆ่าเมียฆ่าลูกกระหม่อมฉันเลยนะพี่ยะค่ะ